มันอลังการอีหลีเด้ เดือนหนึ่งได้ไม่ต่ำกว่า 50,000 บาท 7 ถึง 15 วันเนาะค่ะเนาะ ปลาร้านี่มันจะออกเปรี้ยวๆ เฮาก็เอาไปทอด แล้วก็เอาไปย่างกินนะคะ เมนูเฮ็ดได้หลายอย่าง อันนี้ค่ะ แต่ว่าเฮาไปใส่แกงใส่หยังมันก็คงจะบ่ได้ ตัวเนี้ยต้องเน้นหนักว่าทำแล้วความสะอาดนี่ต้องมาอันดับหนึ่งเลย ก่อนที่สิเป็นปลาร้าอร่อยนี่ความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่งซะก่อน สวัสดีค่ะ ค่ะ แม่กุลวราเนาะค่ะ แม่กุลวรา พวงใบดี เป็นประธานสหกรณ์การเกษตรเหล่าสุขสันต์ แม่กุลทำปลาร้าเงินแสนเงินล้านนี่แหละค่ะ ภายใต้ของสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ผู้ดูแลก็คือท่านผู้ว่าจุลรัตน์ เทพอาจ แล้วก็ท่านนายอำเภอส่องดาว ดูแลเราอยู่เด้อค่ะเด้อ คันบ่มีเพิ่นก็บ่มีแม่กุลมื้อนี้เนาะ ตอนแรกเป็นอาชีพรอง พาสมาชิกเฮ็ดซื่อๆ แต่ตอนนี้เป็นอาชีพหลัก เดือนหนึ่งได้ไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทแล้วค่ะ มันอลังการอีหลีเด้ อยู่ในเครื่องปรุงนี่เนาะ มันจะมีน้ำสับปะรดอยู่ในนี่ แล้วก็น้ำกระถินค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ผงนัวไปนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลหยอดนิดหน่อยนะคะ อยู่ในนี้แล้ว เพราะว่าแม่กุลปรุงมาเรียบร้อยอยู่ในนี้ เพื่อว่ามันจะประหยัดเนื้อที่ แต่ส่ำนี้เฮาก็อลังการพอแฮงละ เอา แม่กุลสิเริ่มปรุง แม่กุลสิบ่พิธีรีตอง เพราะว่าในนี้แม่กุลเอามาตามสูตรตามครบอยู่ในนี้ ถ้าปลาร้า 4 กิโลอย่างแม่กุลใส่มื้อนี้นะคะ ก็สับปะรด 1 กิโล ข้าวคั่วประมาณ 200 กรัม น้ำกระถิน 1 ถ้วยเบอร์ 8 1 ถ้วยตวงนะคะ ใส่ในนี้เลย ผงชูรสเฮาก็มักหน่อยก็ใส่หน่อย มักหลายก็ใส่หลายนั่นละ มักหลายก็แซ่บหลาย มักหน่อยก็แซ่บหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมน้ำตาลหยอดลงสักช้อนโต๊ะนะคะ เท่ากับสูตรที่แม่กุลให้ แม่กุลสิเริ่มเฮ็ดแบบนี้นะคะเด้อ บ่ได้มีอิหยังมากมาย ก็ได้เงินแสนเงินล้านแล้วพี่น้อง มันอลังการแบบนี้ล่ะ เริ่มหมักกันเด้อนี่เด้อ ปลาร้านี่มีส่ำนี้นี่ 4 กิโลนี่ ใส่หมักตามที่แม่กุลบอก แซ่บ รับรองอลังการ บ่ให้พลาดเลย นี่ แล้วก็ได้เงินพร้อมได้กินนำ ฝากพี่ฝากน้องได้ พี่น้องมาก็เอาให้ ป๊าด เจ้าก็ปากข่อยอลังการแท้แม่ใหญ่กุล ห่วย ข่อยมันแน่นอนเด้อ ปลาค่อ ปลาดุก ปลาอิหยังบ้านเฮานี่ได้เบิดเด้อ คือว่าให้มันเหมาะสมสำหรับที่จะเอาไปทอดนั่นล่ะค่ะ ตัวน้อยหลายไปทอดมันก็สิเปื่อยแม่นบ่ ผู้เฮ็ดบ่เป็นเนาะ แต่ปลาร้าแม่กุลบ่มีเปื่อยเด้อค่ะเด้อ คั้นให้มันได้เด้อพี่น้องเด้อ คั้นดีๆ คั้นจกลงไปนำคอนำอันนี้มันกกไปล้างให้สะอาดเด้อ มันสิคาวเด้อ ล้างให้สะอาด ล้างผ่านน้ำพุ้นเด้ ล้างผ่านถิ่มแล้วก็วางไว้จนแห้งพุ้น จั่งเอามาเฮ็ดได้นี่ ล้างคั้นเกลือ แล้วก็หยอดน้ำส้มสักช้อนหนึ่ง ปลาประมาณนี้เนาะ 4 โลนี่เนาะ หยอดน้ำส้มประมาณช้อนหนึ่ง แล้วก็ล้างดีๆ แล้วเรียบร้อย ปิดฝาหมักไว้ฮอด 7 มื้อ ออกมาเบิ่งนี่หอมห่วยๆ 7 ถึง 15 วันเนาะค่ะเนาะ ปลาร้านี่มันจะออกเปรี้ยวๆ เฮาก็เอาไปทอด แล้วก็เอาไปย่างกินนะคะ เมนูเฮ็ดได้หลายอย่างนะคะ อันนี้ค่ะ แต่ว่าเฮาไปใส่แกงใส่หยังมันก็คงจะบ่ได้ แล้วนำไปนึ่งกินได้เลย นึ่งกินก็ได้นะคะ อันนี้หั่นค่ะเด้อ ให้เฮานั่น เพราะว่าตัวเนี้ยต้องเน้นหนักว่าทำแล้วกำไรก็ได้หลาย เพราะว่าเฮาเฮ็ดความสะอาดเด้อ ความสะอาดนี่ต้องมาอันดับหนึ่งเลย ก่อนที่สิเป็นปลาร้าอร่อยนี่ต้องความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่งซะก่อน